สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผมนิวจากช่องชีวิตไรเดอร์นะ ขอโทษในเรื่องของเสียงด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือว่าเป็นเพราะอะไรทำไมเสียงของผมเนี่ยมันดูเบามากๆเมื่อเทียบกับคลิปเก่าๆหรือคลิปของคนอื่น ที่เสียงจะแบบมันชัดอะฟังแล้วแบบชัดเจน แต่เสียงผมมันจะแบบ เหมือนโดนกดอะ อันนี้ก็ผมก็ไม่ทราบจริงๆก็ต้องขออภัยด้วย ก็พยายาม boost เสียงให้มันดังขึ้นแล้ว อาจจะเป็นเพราะรอบตัวผมเสียงดังด้วยมั้งหรือเปล่า หรือหูผมเสียไปแล้วก็ไม่รู้ แล้วตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็ผมเนี่ยก็ได้ทำวางโปรเจกต์เอาไว้เยอะมาก จนตอนนี้ตัวแทบหงิกแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรก่อนดี งานประจำก็ต้องทำด้วย <laughs> ก็เลยแบบว่าตัวหงิกเลยตอนนี้แบบว่าการรีวิวความรู้สึกหลังดูนะครับ ก็เหมือนไอ้พวกคลิปก่อนๆแต่ว่าคลิปพวกนั้นมันไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าลองมาทำ พวก The Movie อะไรที่มันว่าคนไม่ค่อยดูหรือว่า มันก็ดังอยู่นะ แต่คนไม่ค่อยดูอ่ะเผื่อมันจะดึงดูดคนได้มากขึ้น แล้วก็ช่องผมอะว่าจะทำแบบว่า อัปเดตตามข่าวไรเดอร์แหละ เพราะว่ารู้สึกว่าช่องมัน มันอัปเดตช้าแล้วก็อะไรนะ หลายๆอย่าง เอาล่ะก็ขอเข้าเนื้อหาดีกว่า โดยคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอบอกก่อนว่า ผมอะได้ดูแบบ unsub ไปรอบหนึ่งแล้วก็ดูแบบมีซับรอบหนึ่งอะฮะ อันนี้แบบว่าถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอน โดยเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็น เรื่องราว หลังจากที่จบซีรีส์ของ Kamen Rider Zi-O ไป โดยเริ่มจากเกสเนี่ยฝันว่าต้องปะทะร่างกายกับโอมาจิโออะฮะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำดำเนินกิจวัตรประจำวันของเขาต่อไปอะฮะ นี่คือเนื้อเรื่องช่วงต้น โดยช่วงกลางเนี่ยจะเกี่ยวกับ อุปสรรคที่เกสจะต้องผ่านไปให้ได้นะครับ แล้วในช่วงเกือบท้ายถึงท้ายเนี่ยก็จะเป็นแอคชั่นกับ เขาเรียกนะ เมื่อเกสมันได้บรรลุตัวเองแล้วเนี่ย คือก้าวข้ามผ่านตัวเองก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้แล้วเนี่ย เขาก็ได้ผลตอบแทนอะไรกลับมาบ้าง อะไรก็ว่ากันไป แล้วก็อธิบายด้วยว่าทำไมโลกนี้ setting ในโลกอะว่าทำไมตัวร้ายหรือว่าไอ้นู่นไอ้นี่มันถึงกลับมาได้ อะไรก็ว่ากันไป ซึ่งผมบอกตรงๆว่า มันก็มีหลายอย่างที่มัน ยังไม่ได้บอกแล้วก็ไม่ชัดเจนแล้วก็ควรจะบอก แต่ว่ามันไม่ทำอะไม่รู้ทำไม หรือว่า ยังไม่ได้เตรียมคำตอบมาไว้มั้ง ก็เลยแบบว่า ปล่อยๆผ่านๆไป ให้มันเป็นปริศนาโง่ๆ Kamen Rider Zi-O The Next geiz Majesty เนี่ยผมคิดว่ามันมาเร็วเกินไป เขาทำออกมาเร็วเกินไป ผมคิดว่ามันน่าจะใช้เวลาบ่มเพาะเวลา คือให้เวลามันทำงานไปสัก2 ปีอ่ะ คือลองนึกสภาพว่าคุณเป็นแฟนในมุมมองแฟนไรเดอร์นะ คุณดู Kamen Rider Zi-O เพิ่งจบมาและผ่านไปไม่กี่ปีไม่ถึงปีด้วยซ้ำมั้งปีหนึ่งสมมติปีหนึ่งแล้วคุณก็ดูอันนี้ซ้ำอีกทีแล้วเรื่องราวอ่ะมันก็พยายามทบทวนเราเกี่ยวกับเรื่องราวก่อนๆให้เรารู้จักคือมันปูตัวละครนั่นแหละแล้วคุณเข้าใจใช่ไหมว่าเราอ่ะเพิ่งดูจบมาเรารู้จักตัวละครดีอยู่แล้วแล้วการที่คุณมาย้ำอีกรอบและย้ำแล้วย้ำอีกอ่ะมันเลยกลายเป็นว่าเรื่องมันยืดครับไหนจะเรื่องของการแสดงแล้วก็การกระจายบทอีกอ่ะผมรู้สึกว่าการแสดงเนี่ยมัน overacting ไปหน่อยโดยเฉพาะโซโกะเนี่ยดูออกเลยว่าแม่งมันเอาโซโกะเวอร์ชันแรกอ่ะคือเวอร์ชันที่โผล่มาตอนแรกๆที่มันจะเฮอๆหน่อยมันจะโอ้โหโอ้โหอย่างเงี้ยแบบอย่างนั้นอ่ะโผล่ทั้งเรื่องอ่ะมัน feel แบบนั้นทั้งเรื่องอ่ะส่วนเกสตอนหลังเจ็บขาไอสัตว์ตอนหลังนี่แม่งมันเจ็บขาจริงป่ะเนี่ยไอ้เหี้ยเหมือนไม่มือเหมือนนักแสดงแบบมันไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าด้วยความที่ฉากอ่ะมันใส่เฟือกนู่นนี่นั่นซีนั้นมันต้องมันล้มมันก็ต้องเจ็บไอ้นี่มันเดินลากขากระโดดขาเดียวแบบเฮ้ยชิลไปไหนวะทั้งที่ขานี่แบบอาการเลวร้ายแทบจะเหมือนจะพิการเลยนะ ในส่วนของบทเนี่ยโดยส่วนตัวคิดว่าไอ้พวกที่เป็นนักเรียนอย่าง เกสคุโยมิโซโกะโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็ดูปกติดีนะครับเพราะว่าเรื่องมันต้องการจะสื่อว่าโลกใหม่เนี่ยเป็นโลกใหม่ที่เรียบง่ายอะไรประมาณนั้นมั้ง แต่ปัญหาคือไอ้พวก DN Watch ขาว Watch ดำแล้วก็อาจารย์ใหญ่อะไรเนี่ยมันบทมันแบบอะไรของพวกมึงอะไรของพวกมึงสารกับการดำเนินเรื่องเนี่ยเรียกได้ว่าแม่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายอย่างยิ่งเลยทีเดียว คือมูวี่เนี้ยมันต้องการที่จะ ให้เรารู้สึกว่าเกสเนี่ยไม่ใช่ผู้กอบกู้โง่ๆนะเว้ยมันต้องมีการเตรียมใจต้องมีการ หลายๆอย่างเพื่อที่จะแบบมาถึงจุดนี้เป็นพระรองเป็น ผู้ปราบจอมมารที่สมศักดิ์ศรีแล้วเรื่องนี้เนี่ยก็ย้ำเรื่องความฝันบ่อยมากก็คือมันเป็นหัวใจหลักของเรื่องเลยแหละก็คือแบบถ้าฝันของเราวันหนึ่งมันทำไม่ได้ เราจะทำยังไงดีเราจะตามหาความฝันใหม่ยังไงอะไรก็ว่ากันไปเรื่องของคนที่อยู่ๆก็โผล่มาแล้วก็บอกว่าอนาคตเราจะกลายเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันค่อนข้างจะต่างกับเซเบอร์นะอันนี้พูดไว้ก่อนเลยเพราะว่าเซเบอร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะพูดชัดเจนว่า ในอนาคตเนี่ยจะเกิดสิ่งนี้อย่างแน่นอนแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้มันต่างกับ ไทม์ไลน์ของ Zi-O นะครับที่ว่า จริงอยู่ที่อนาคตถูกลิขิตเอาไว้ในระดับหนึ่งก็คือคุณจะต้องเป็นสิ่งนี้แน่ๆแต่ถ้าเกิดมีคนมาเปลี่ยนแปลงหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนี่ยคุณอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้ซึ่งมันก็จะกลายเป็นการนำไปสู่เส้นทางใหม่หรือเป็นไทม์ไลน์อื่นที่แตก แขนงออกไปเรื่อยๆแล้วก็ว่ากันไป ซึ่งบอกตามตรงว่า มันน่าเสียดายตรงที่ว่าเกสเนี่ยยังพิสูจน์ไม่มากพอในความรู้สึกผม เนี่ยมันเหมือนว่าคุณโดนผู้ใหญ่ด่ามาว่าคุณเนี่ยไม่มีอนาคตหรอก ชีวิตเนี้ยมึงอะไรค่าแล้วเป็นเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนแล้วคุณก็นอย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 เว้ยคือความรู้สึกมันประมาณนั้นอะถึงแม้ว่าคุณจะมีเพื่อนหรือมีญาติคนอื่นที่คอยให้กำลังใจแต่ว่าคุณเองลึกๆอะก็รู้ดีว่าเอ้ยคุณอาจจะไม่ได้ฝันอย่างนั้นจริงๆก็ได้ คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจเรียนอย่างนั้นจริงๆก็ได้คุณอาจจะโง่เองจริงๆก็ได้คุณอาจจะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกว่า ตัวละครอ่ะมันนอยแถมพอถึงเวลาที่ต้องพิสูจน์ตัวเองเนี่ยก็ทำได้ออกมาแบบกลางๆนะครับก็คือเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ได้ดีแล้วด้วยความในช่วงท้ายที่มันรีบจบเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนได้ร่างสุดยอดกันหมดก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหยิ่งเละเทะกว่าเดิมครับเพราะว่าอยากเป็นนักร้องแต่คุณยังร้องเพลงไม่เป็นเลยแล้วอยู่ดีเพิ่งร้องเพลงแรกได้อยู่ดีคุณกลายเป็นระดับโลกไปแล้ว แถมดำเนินเรื่องก็ช้าครับคือมันช้าแบบโอ้โหแค่ครึ่งชั่วโมงแรกนี่เหมือนแบบยานอนหลับชั้นดีอ่ะ ถึงจะมีไรเดอร์ผ่านทางมาบ้างเนี่ยแต่มันก็มาสอนเรื่องราวมาสอนชีวิตว่าแบบต้องทำอะไรบ้างนู่นนี่นั่นโอ้โห มันเรียบง่ายมากแล้วมันก็ดูไม่ได้มีอุปสรรคอะไรขนาดนั้นน่ะมีแต่ช่วงเกือบท้ายๆอ่ะที่ดูแบบว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคที่เรียกว่าอุปสรรคจริงๆอ่ะเรียกว่าคอนฟ lict จริงๆอ่ะที่เพราะที่ผ่านมามันแบบเฮ้ยเจอสัตว์ประหลาดตัวละครที่เป็นไรเดอร์แบบอยู่แบบแอบๆก็จะโผล่มาแล้วก็แบบมาช่วยแล้วก็มันจะมีพวกวอตขาวหรือดีเอ็นเงี้ยมาดำเนินเรื่องให้มันแบบ ดูน่าสนใจแต่ ไม่จริงๆมันไม่ได้น่าสนใจอะไรขนาดนั้นเลยแถมช่วงท้ายๆจริงๆเนี่ยแม่งรีบครับมันรีบมากคือเหมือนแบบว่ารู้แล้วว่าเอ้ยไทม์ไลน์เราไม่มีเวลาไม่พอนะทำไงดีก็รีบทำให้เรื่องมันจบๆไปซะอะไรเงี้ยคำถามสำคัญอย่างอ้าวพวกไรเดอร์ยุคเฮเซมาอยู่ในโลกใหม่ได้ยังไงแล้ว พวกวอตเนี่ยไม่โดนลืมไปแล้วเหรอหรือว่าทำไมวอตขาวที่น่าจะโดนกำจัดทำไมอยู่ๆก็โผล่มาและด้วยความอย่างที่ผมบอกไปคือเรื่องมันอะฉายหลังจากที่ซีรีส์มันจบไปได้แค่7 เดือนเนี่ย มันเลยน้อยเกินไปทำให้แบบเหมือนเรารู้เรื่องนี้อยู่แล้วก็ยังมาย้ำอีกเราไม่ได้รู้สึกว่าห่างเหินกับตัวละครนี้ไปนานจนถึงแบบว่ารู้สึกสงสารอะไรเงี้ยแถมเรื่องก็เล่าได้ เรียบง่ายและไม่มีความน่าสนใจอะไรเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าครึ่งชั่วโมงแรกๆเนี่ยมันน่าเบื่อแล้วประมาณช่วงท้ายๆเนี่ยมันจะดูเหมือนว่าเริ่มจริงจังแล้วเว้ย แล้วมันก็รีบตัดจบมากจนแบบอ้าวไอ้เหี้ยกลายเป็นหนังเกรดต่ำซะงั้น โอเคคุณอาจจะเคยเห็นว่าเว็บนี้ ไม่ใช่หนังเรื่องนี้ได้ IMDb ไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนเสียงก่อนไหนๆก็มีแอปเปลี่ยนเสียงละไม่รู้ว่าเสียงมันจะเหี้ยหรือเปล่านะ เอาเสียงอะไรดีนะ Dark Angel Deep Deep
ฮัลโหล คุณอาจจะเคยได้ยินว่า เอ้ย ไม่ใช่ทำไม คุณอาจจะเคยได้ยินว่า หนังเรื่องนี้ได้ IMDb ไปคะแนนเท่ากับ 7.2 คะแนนจาก 24 คนเต็ม 10 ไม่ เราจะไม่ทำแบบนั้น เราจะมาทำอะไรที่มันสร้างสรรค์กว่านั้น ก็คือ การโหวตแม่งเองซะเลย อ่ะฮะ มันโหวตยังไงวะลืม ผมจะให้คะแนนเท่าไหร่ดีนะ 3 4 5 6 7 8 9 10 เอ้ย ไม่ ผมเปลี่ยนใจละ เอา3พอ มาตรฐานจะได้ดูสูงขึ้นมาหน่อย แบบให้คะแนนยากอะไรเงี้ย เดี๋ยวดูซิ ได้คะแนนเท่าไหร่ 3 คะแนน คือใครเอ่ย คือกูหรือเปล่า คือโหวตตรงไหนวะ
ฮัลโหล โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ